ค่ะเพื่อนๆอันนี้ตันแดงเนี่ยจะพามาดูบนหลังคาที่เสียพังไปแล้วจากบนบ้านตันแดง ได้ ผมขึ้นมาเห็นแมงมุมนะคะดู พามาดู นี่ แมงมุมตัวนี้โหดมากเลยหลังคาผมก็พังด้วยเนี่ยมันไปใยใส่หลังคา นั่นแหละ ดู ตัวเลขขาดหมดเลย ตัวเลขเนี่ยที่ผมกิน โอ้โหใยเต็มเลย ใยเต็มเลย แล้วผมเนี่ยอะไรขึ้นมาบนหลังคาแล้วผมก็รีบวิ่งจ้าเลย มันพูดใหญ่เลย โอ้โห ทัน เอาทำไม มันไม่มีค้างไว้ล่ะ เดี๋ยวผมต้องขยับ ผมต้องเอาเสื้อก่อนนะ ต้องเอาเชือก นี่ออกมา เราต้องใส่ เชือกเป็นคน ที่ป้องกันไม่ดีนะ เอาเชือกออกยังไงเนี่ย โอ้ผมเอาออกไม่ได้เลยนะครับ นี่ผมได้นะครับ นี่เชือก เอาเชือก นี่ผมจะมา ตรงนี้เลยนะครับ ตามผมมาดูเลยผมพามันมา จะมัดตรงนี้กันไป
อันนี้จะเอาขึ้นไปทำอะไรคะเนี่ย
จะขึ้นมามัดครับนี่มัดตรงนี้เลย โอ้ย วันนี้ผมก็มีเพื่อนอยู่นี่ นี่ผมไปตามเพื่อนมาก่อน เพื่อน มาช่วยผมจับอันนี้หน่อยแม่จับอันนี้หน่อยได้เนี่ย
ได้ครับเพื่อน
นี่ แล้วก็ม้วนมาทางนี้มาทางนี้ ขอบคุณนะ แล้วก็เราก็มัดมัน ขอก้าวหน่อยครับ ไปเอากาวมาให้ผมหน่อย ขอลูกหน่อย ไปเอาลูกมาก่อน นี่เอาลูกอันนี้ก็ได้
อันนี้เรากำลังจะทำอะไรคะ
เราจะดึงหนังพลาสติกถ้าเราไม่ได้ดึงมันจะพ่นใจออกมาเยอะแล้วก็จะหมดเลย Six times 10 equal 17. จ่ายตรงนี้หน่อย โอเค เต็มตัวไปนะ ไป ไป เดี๋ยวผมทำอะไรให้ดู คนเอาออกปัดออกผมจะไว้ที่เดิมผมจะเอาไว้ที่อื่น
ทำอะไรต่อคะ
ผมก็จะขึ้นไป มัดที่อื่นเนี่ย จะมามัดไว้ มาช่วยนางเจ้าหน่อยนี่ แล้วก็จับทางนี้ไว้แล้วก็เอามาให้แดง มัดมัน ตัวอะไรมาเนี่ยมันจะดึงออกลงมาดิ จะดึงลงมาเลย เยอะ
ไหนพาเพื่อนๆไปดูในถ้ำหน่อยค่ะว่าในถ้ำคุณมีอะไรบ้างคะ
โอเค นี่มีกล่องแต่ยังมีกล่องจับสัตว์ด้วยนี่ นี่ นี่ นี่นะ พาไปจับแมงมุมกัน
โอ้โห อันนี้คือกล่องเก็บแมงมุมเหรอครับ
ใช่ครับ ผมเก็บสัตว์ ดูอันตราย เย้ผมเก็บแมงมุมได้แล้ว
อันนี้คือจับแมงมุมเก็บไว้เหรอครับ
ไม่ใช่ครับผมจะ
โอ้โห
ไปฆ่าแม่ มันไปแล้ว
ครับ
ครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้อง ทำกันต่อนะครับ บ๊ายบาย เอาพี่โจโฉดับ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบายเดี๋ยวผมไปทำต่อ